ต่อไปเข้าเรื่องของถั่งเช่านะครับ ถั่งเช่าเนี่ยคงพอรู้จักกันแล้วใช่ไหมอาจจะได้ยินชื่อถั่งเช่าถั่งเช่าแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของถั่งเช่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ ถั่งเช่าเนี่ย ภาษาจีนเขาเรียกว่าตังถังแห่เช่าตังถังแห่เช่านี่แปลตรงตัวเลย ก็คือหนาวหนอนร้อนหญ้า ฤดูหนาวมันเป็นหนอนฤดูร้อนเป็นหญ้า เอามาเลี้ยงในตู้เย็นปรากฏว่าเลี้ยงไม่รอดเพราะว่าคือเขาอยู่ในที่ที่แบบออกซิเจนมันเบาบางไงที่ทิเบตเนี่ยมันสูงจากพื้นระดับน้ำทะเลเนี่ย5 กิโลเมตรอะครับ ตอนนั้นผมไปที่เมี่ยนหยาง สายพันธุ์ถั่งเช่าของเรานะครับมาจากที่เมี่ยนหยางเมี่ยนหยางเป็นสถาบันวิจัยเห็ดแห่งชาติของประเทศจีน นะครับแล้วคนที่สอนผมเนี่ยก็คือ Professor โจที่ให้ตัวถั่งเช่าสายพันธุ์นี้เรามาเนี่ย Professor โจเนี่ยเป็นคนที่ไปขยายพันธุ์ถั่งเช่าในธรรมชาติ คืออย่างนี้ครับถั่งเช่าธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากไอตัวผีเสื้อกลางคืนผีเสื้อกลางคืนพวกนี้มันจะออกไข่ พอไข่ออกมาปั๊บพอฤดูหนาวเนี่ยไข่มันก็จะฟักตัวเป็นตัวหนอนออกมาตัวหนอนมันก็จะเดินต้วมเตี้ยมแล้วมันก็ไปหากินมันกินพวกรากหญ้าครับกินพวกใบไม้พวกรากหญ้าที่อยู่ตามทิเบตเนี่ยครับ เสร็จแล้วพอมันกินเข้าไป เวลามันเดินไปเดินมามันจะไปติดสปอร์ของเห็ดชนิดหนึ่งที่ชื่อ Cordyceps sinensis ก็คือตัวเห็ดถั่งเช่านี่แหละ พอไปติดสปอร์เนี่ยสปอร์มันก็แตกพอได้รับความชื้นในตัวหนอนนะครับมันจะแตกแล้วงอกรากออกมาแล้วแทงเข้าไปในตัวหนอน พอแทงเข้าไปเนี่ยหนอนจะได้รับความเจ็บปวด มันก็จะกินหนอนไปเลยนะครับหนอนมันก็จะมุดลงไปอยู่ในดินเพราะมันเจ็บปวดนะครับแล้วก็จะไปตายในดินแล้วพอเวลาที่เส้นใยของตัวถั่งเช่าเนี่ยเห็ดถั่งเช่าเนี่ยมันกินหนอนจนหมดละเส้นใยมันจะแก่แล้วรวมตัวกันออกดอกขึ้นมา ชูขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนหญ้านะครับก็ตรงเห็นตรงหงอนเนี่ยนะครับตรงหงอนเนี่ยมันจะชูขึ้นมาแล้วตรงปลายหงอนเนี่ยมันจะแตกออกว่ามันจะออกเป็นสปอร์ สปอร์พอโดนลมมันก็จะปลิวไปปลิวไปพอปลิวไปเนี่ยมันก็จะไปฝังตัวตามพื้นดินตามใบไม้นะครับพอปีใหม่หนอนมาฤดูหนาวมาหนอนมามันก็พร้อมที่จะแตกตัวหนอนโชคร้ายที่มันเจอนี่มันก็จะกลายเป็นถั่งเช่าไปนะครับก็ไม่ได้เป็นผีเสื้อ นะฮะเนี่ยวงจรชีวิตมันเป็นอย่างนี้แล้วปรากฏว่า Professor โจเนี่ย คือแกก็ได้รับคำร้องขอมาว่าจากทิเบตเนี่ยว่า ถั่งเช่าธรรมชาติเนี่ยมันลดน้อยลง เนื่องจากว่าสปอร์ของเห็ดเนี่ยมันน้อย แกก็เลยไปเอาเห็ดตัวเนี้ยมาขยายแกก็เป็นที่เดียวในโลกนะครับที่ทำได้ไปเอาเห็ดตัวเนี้ยมาขยายเป็นอาหารเหลวแล้วก็เชื้อเห็ดตัวเนี้ยไปสเปรย์ในธรรมชาติ พอไปสเปรย์ในพื้นที่ในธรรมชาติก็เลยเพิ่มปริมาณของถั่งเช่าในธรรมชาติขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสายพันธุ์ทิเบตกับสายพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ของเราเพาะเลี้ยงในแลบ นะครับแล้วถั่งเช่าของเราเนี่ยกับของชาวบ้านในประเทศไทยนะครับบอกได้เลยว่าแตกต่างกันเยอะครับ เราวิจัยมาหมดแล้ว ประการที่หนึ่ง ถั่งเช่าที่ขายกันอยู่ทั่วไปในท้องตลาดในบ้านเราส่วนใหญ่เป็นถั่งเช่าที่เรียกว่าถั่งเช่าสีทอง ถั่งเช่าสีทองเนี่ยมันคนละสปีชีส์กันกับถั่งเช่า ทิเบต ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียก Cordyceps sinensis แต่ถั่งเช่าสีทองเขาชื่อ Cordyceps militaris มันคนละสปีชีส์กัน นะครับ Cordyceps militaris เนี่ย ผมไปเมืองจีนนะครับเมืองจีนเขาขายกันเป็นถุงๆเอามาตุ๋นซุปกินกินทีเป็นกำมือครับ แต่ว่าไอ้ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยมีแต่คนกินเป็นตัว ทั้งละตัว2ตัวนะครับเพราะว่ามันแพงแพงมาก แล้วเวลาเพาะเนี่ยที่บ้านเราชอบเพาะถั่งเช่าที่ สีทองกันเนื่องจากมันขึ้นเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นถั่งเช่าที่ขายกันนะครับที่แบรนด์ดังๆเนี่ยเป็น ถั่งเช่าสีทองทั้งหมดสารสำคัญไม่เหมือนกันนะครับ คือคนคิดว่าเหมือนกันแต่จริงๆไม่เหมือนกันมันคนละสปีชีส์มันจะไปเหมือนกันได้ไงนะครับ คนละตัวครับคนละสปีชีส์ แล้วเวลาเพาะมันเพาะยากครับอาหารไม่เหมือนกัน ออกซิเจนต้องน้อย นะครับอุณหภูมิก็ต้องซีเรียสมากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้สารสำคัญอะไรมันออกมาคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกินถั่งเช่าสารพัดยี่ห้อไม่เคยได้ผล มากินของเราแล้วทำไมรู้สึกมันดีกว่า นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอสารสำคัญในถั่งเช่าเนี่ย มันคือกลุ่มของโพลีแซคคาไรด์โพลีแซคคาไรด์คือน้ำตาลสายซ้อนน้ำตาลเชิงซ้อนสายยาวๆที่ร่างกายไม่มีเอนไซม์ไปย่อยมันได้ เพราะว่าโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมันเป็นส่วนของผนังเซลล์ของพวกเห็ดรา นะครับ ไอโพลีแซคคาไรด์สายยาวนี่ร่างกายไม่มีเอนไซม์ไปย่อยมัน แล้วกินแล้วมันจะได้ประโยชน์ได้ยังไง <coughs> กลไกของร่างกายมีแค่นี้เองนะครับก็คือพอกินไอ้พวกเห็ดถั่งเช่าพวกนี้เข้าไปปุ๊บโพลีแซคคาไรด์เนี่ย มันจะไม่ถูกย่อยโดยน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไม่ถูกย่อยในลำไส้เล็กเพราะฉะนั้นไม่มีการดูดซึมในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กมันจะเคลื่อนไปถึงลำไส้ใหญ่พอไปถึงลำไส้ใหญ่มันจะเกิดการหมักโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่บางชนิด นะครับ พอจุลินทรีย์ไปเจอกับจุลินทรีย์จุลินทรีย์ตัวนั้นน่ะย่อยได้นะครับพอย่อยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโพลีแซคคาไรด์สายสั้นๆโมเลกุลเล็กๆแล้วมันถึงจะดูดซึมกลับเข้ามาในร่างกายได้บ้าง นะครับซึ่งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันไม่มีระบบการดูดซึมที่ดีเหมือนลำไส้เล็กนะครับมันส่วนใหญ่จะดูดซึมได้แค่น้ำกับพวกวิตามินบางอย่าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูดซึม ถั่งเช่าทั่วๆไปเนี่ยได้น้อยมาก แล้วถั่งเช่าของเราทำได้ยังไงทำได้โดยเทคโนโลยีที่ของเราเนี่ยครับ Bioactive Crystallization ตัวหน้าคือ Bioactive Bio ก็คือชีวภาพนะครับ Active ก็คือตัวกิจกรรมนะครับกิจกรรมของจุลินทรีย์ชีวภาพเนี่ย เราเอาตัวถั่งเช่าเนี่ยนะครับมาหมักมา ferment มันด้วยจุลินทรีย์โปรไบโอติกประมาณ40สายพันธุ์ที่เป็นเทคโนโลยีของเรานะครับที่ว่าเป็นสิทธิบัตรเนี่ย40สายพันธุ์เพื่อย่อย sub chain ของโพลีแซคคาไรด์เนี่ยให้เป็นสายสั้นๆพอโพลีแซคคาไรด์เป็นสายสั้นปั๊บ มันจะไม่ค่อยเสถียรเราทำไงให้มันเสถียรจับในคริสตัล ใช่ไหมครับจับในคริสตัลโมเลกุลมันก็จะเสถียรพอโมเลกุลมันเสถียรปั๊บพอได้รับเข้าไปในร่างกายปุ๊บไปเจอน้ำย่อยอะไมเลสมันย่อยแตกโมเลกุลมาทั้งสารสำคัญและน้ำตาลถูกดูดซึมไปเข้ากระแสเลือดพร้อมกันออกฤทธิ์ได้ทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถั่งเช่าเราทำไมถึงมหัศจรรย์เบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้ครับ มันถูกดูดซึมได้จริงและถูกดูดซึมได้เร็ว นะครับไม่ต้องไปรอไอ้แบคทีเรีย ferment ในลำไส้ใหญ่เหมือนกับผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าหรือไอ้พวกหลินจือหลินจือก็เหมือนกันนะครับ concept เนี้ย นะครับบางคนก็ไม่รู้นะครับมีหมอคนหนึ่งที่ฮ่องกง ก็ เขาบอกว่ามีคนไข้คนหนึ่ง กินหลินจือแล้วรักษามะเร็งได้แต่พอไปรักษากับคนไข้อื่นๆทำไมไม่หาย ตอนหลังเขาก็บอกว่าอ๋อกินต้องกินคู่กับวิตามินซีมั้ง เพราะว่าวิตามินซีมันไปเพิ่มกรดในลำไส้พอไปเพิ่มกรดในลำไส้มันก็มีแบคทีเรียชนิดหนึ่งชนิดเนี้ย มันเป็นแบคทีเรียอาจจะเป็นพวก lactic acid หรืออะไรพวกนี้มันชอบกรดมันก็เลยขยายตัวแล้วมันไป ferment ตัว โพลีแซคคาไรด์ในหลินจือทำให้หลินจือเนี่ยกินแล้วได้ผลขึ้น นะครับมันก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งมันไม่แน่นอนไง ใช่ไหมครับแต่วิธีของเราเนี่ยแน่นอน แน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าเราสับ chain ตั้งแต่ต้นแล้วจับในคริสตัลแล้วกินเข้าไปแล้วดูดซึมทันที นะครับแล้วถั่งเช่ามันดียังไง นะบอกได้เลยนะครับเนี่ยอย่างที่แชร์ประสบการณ์เนี่ยผมว่า อนาคตเนี่ย เรื่องราวของเซนติก้าดีๆอย่างเงี้ยจะมีอีกเยอะ สาเหตุคืออะไรสาเหตุว่าถั่งเช่าเนี่ย บอกคือเรียกมันได้เลยมันเหมือนยาวิเศษเลย นะครับเพราะว่าจากที่ผมสัมผัสถั่งเช่ามาเนี่ยนะครับ ถั่งเช่าเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ มันเป็นพืชเป็นสมุนไพรตัวเดียวที่เข้าถึงระบบต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อมี 7-8 ต่อมในร่างกายนะครับนะได้ตั้งแต่พวกต่อมใต้สมองพิชูอิทารีนะครับต่อมไพเนียลต่อมอะไรเนี่ยซึ่งต่อมไร้ท่อเนี่ยมันเป็นแกนมันเป็นแก่น ของการทำงานของระบบในร่างกาย growth hormone ก็หลั่งมาจากต่อมไร้ท่อไอเมลาโทนินเซโรโทนินการหลับการตื่นนาฬิกาชีวภาพทุกอย่าง ถูกควบคุมด้วยต่อมไร้ท่อทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ย ถั่งเช่าเนี่ยมันวิเศษตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยมันมีสารสำคัญ พวกโพลีแซคคาไรด์ cordycepin นี่ฤทธิ์เยอะนะครับ cordycepin นี่ มัน มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิต้านทานร่างกายแล้วมันยังมีฤทธิ์ เรื่องของ จากสมมติในผู้ชายนะครับผู้ชายก็จะบอกว่ากินถั่งเช่าแล้วเสริมสมรรถภาพจริงๆมันมีฤทธิ์เทียบเท่ากับเทสโทสเตอโรน ที่เป็นฮอร์โมนเพศชายที่สร้างจากลูกอัณฑะเนี่ย นะครับฤทธิ์เทียบเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นกินตัวนี้มันก็จะไปเสริมฮอร์โมนในร่างกายได้เหมือนกัน นะครับในผู้หญิงก็เสริมฮอร์โมนในผู้หญิงมันแปลกนะครับได้ทั้งผู้ชายได้ทั้งผู้หญิง นะครับ ทีนี้ตัวถั่งเช่าเนี่ยนอกจากตัวสารสำคัญตัวพวกนี้มีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ผมชอบมันก็คือเนื่องจากว่ามันมี amino acid เยอะ กลิ่นของถั่งเช่าสดๆนะครับเวลาออกมาจากแลบเนี่ยนะครับเนี่ยในลักษณะเนี้ยกลิ่นมันเหมือนพวกปลาป่นนะครับ กลิ่นเป็นกลิ่นของ amino acid นะครับคล้ายๆพวกปลาเนื้อปลาอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าไอ้เนื้อปลาพวกนี้เจ็บนะครับ มะเร็งเจอแล้วตายนะครับ มะเร็งไม่ชอบมะเร็งชอบเนื้อสัตว์แต่มะเร็งไม่ชอบไอ้พวกเห็ดยาพวกนี้เพราะว่า amino acid พวกนี้มันด้านไป bind โมเลกุลกับโพลีแซคคาไรด์ นะครับเป็นพวก proteoglycan หรืออะไรพวกนี้ก็คือน้ำตาลที่มันเชื่อมโมเลกุลกับแป้งกับโพลีแซคคาไรด์ นะครับพอมันเชื่อมโมเลกุลกันพอมันเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันไปทำหน้าที่แล้วไปเพิ่มภูมิต้านทานร่างกาย นะครับอย่างพวกโพลีแซคคาไรด์เนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ย เวลามันเข้าไปดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะครับมันจะไปจับกับเม็ดเลือดขาวเลยนะ จับกับเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งมันชื่อ macrophage พอจับกับเม็ดเลือดขาวปั๊บมันเหมือนไปใส่เกราะให้เม็ดเลือดขาวอะไปใส่ชุดเหมือนแปลงร่างเลยนะครับเหมือนเราดูการ์ตูนเหมือนกันเลยนะ พอไปจับกับเม็ดเลือดขาวปุ๊บเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ย macrophage มันจะกลายเป็น super macrophage แล้วจากที่มันล่องลอยระเหยอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยมันจะกลายเป็นพวกกระหายพวกบ้าเลือดอะ ไปเจออะไรผิดปกติในร่างกายเซลล์เนื้องอกเซลล์มะเร็งไวรัสแบคทีเรียที่ลอยในกระแสเลือดมันเข้าไปอัดเลย นะครับเข้าไปอัดเข้าไปทำลายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเกิดการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้อย่างรวดเร็วเนี่ยทำไมบอกว่าน้องเป็นทาลัสซีเมียใช่ไหมครับเป็นทาลัสซีเมียแผล ท่านประธานเมื่อวันก่อนไปหาผมเอารูปให้ผมดูแผลตั้งเท่านี้ 10% ที่ข้อเท้า ผมดูแล้วก็บอกว่าเอ๊ะถ้าหาหมอแผนปัจจุบันตัดขาอย่างเดียว มันไม่มีทางไปแล้วครับตัดขาอย่างเดียวเพื่อป้องกันการลุกลาม นะครับ เสร็จแล้วทานถั่งเช่าไปกี่เม็ดนะ
3 เม็ด
3 เม็ดใช่ไหมก็ค่อยๆดีขึ้นทำงานได้ใช่ไหม
ตอนนี้ทานไป3 กล่อง
อย่างที่บอกไงก็คือว่า แมคโครฟาจเนี่ยมันมีหน้าที่ในการทำลายพวกแบคทีเรียพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ทำลายรัด แก้พวกอาการอักเสบอะไรภายในร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำลายเชื้อทำลายอะไรพวกนี้ทำให้แผลหายเร็ว นะครับเนี่ย ก็คือกระบวนการของมัน นะฮะเพราะฉะนั้น ถึงได้บอกว่าไอ้ตัวถั่งเช่าของเราเนี่ยถ้าไปเทียบกับในท้องตลาดเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องกัน แล้วถั่งเช่าเนี่ยมันเข้าถึงแก่นของร่างกายก็คือตัวระบบต่อมไร้ท่อก่อนพอจากระบบต่อมไร้ท่อมันไประบบประสาท นะครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อเรื่องของระบบประสาทและสมองนะครับในผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งแต่ถั่งเช่าเนี่ยก็เป็นตัวหลักที่จะเข้าไปบำรุงระบบประสาทและก็สมองของร่างกาย นะครับคนที่ซึมเศร้า พวกสมองแบบ คือ สมองบางส่วนถูกทำลายนะครับเนื้อสมองบางส่วน เซลล์สมองมันตายคือเซลล์สมองเนี่ยเป็นเซลล์ที่แปลกนะครับเซลล์ในร่างกายเนี่ยมันแบ่งตัวตลอดเวลาใช่ไหมเซลล์ในร่างกายบางทีอายุ60วัน90วันอย่างเซลล์ข้อศอกอย่างเงี้ยอายุ30วันก็ไปแล้วมันเลยหนามันแบ่งตัวเร็ว นะครับแต่เซลล์สมองเซลล์ประสาทเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนอายุเท่านี้เนี่ย มันไม่เคยตาย อยู่กับเราเนี่ย แล้วมันไม่แบ่งตัวอีกแล้ว มีอย่างนั้นนะมีมันเจริญมาจนถึงอายุ5ขวบ พอ5ขวบสมองจะเจริญเต็มที่แล้วหลังจากนั้นเซลล์มันไม่แบ่งอีกแล้ว จนกระทั่งตายเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ถั่งเช่านี่แหละมันจะเข้าไปบำรุง พวกระบบสมองพวกเซลล์ประสาทเนี่ยพวกแก่นของร่างกายเลย พอแก่นของร่างกายดีเนี่ยมันก็สำแดงออกมาสิคราวนี้ใช่ไหมครับทั้งฮอร์โมนทั้งอะไรเป็นปกติเนี่ยมันจะเกิดการซ่อมสร้างอย่างมโหฬารในร่างกายใครได้กินถั่งเช่าถือว่าโชคดี มันเกิดการซ่อมสร้างอย่างมโหฬารไม่ว่าอะไรเสื่อมตรงไหนเนี่ยมันไปหมด amino acid ในถั่งเช่ามันไปซ่อมสร้างโพลีแซคคาไรด์ไปเพิ่มภูมิต้านทาน นะครับแล้วจะมีระบบอะไรอีกล่ะ ใช่ไหมครับร่างกายเราก็มีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดการซ่อมสร้างพอเกิดการบำรุงรักษาเนี่ยมันก็เลยแข็งแรงพอแข็งแรงผลที่เกิดขึ้นคืออะไร นะครับสมรรถภาพร่างกายดีขึ้น เนี่ยนักกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมครับปี 2002 หรือไงที่โอลิมปิกที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีการแข่งขันกันแล้วปรากฏว่ามีนักกีฬาเนี่ยนักวิ่งระยะกลางระยะยาว ในเมืองของจีนเนี่ย ได้เหรียญทองโอลิมปิกเป็น10 คน จนทั่วโลกตกตะลึงว่ามันทำอะไรกันทำไมโกงหรือเปล่า โดบหรือเปล่าก็จับนักกีฬามาเช็คเลือดตรวจโดบนะครับก็ไม่มี ปรากฏก็พอไปสัมภาษณ์ว่าทำยังไงถึงได้ชนะ ก็บอกว่าเนี่ยโค้ชให้กินถั่งเช่าพอกินถั่งเช่าแล้วการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในเลือดมันสูงขึ้นไง คือมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ คือมันมีงานวิจัยบอกว่าคนที่กินถั่งเช่าเนี่ย ประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในปอดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น 40% นะครับ ในทิเบตเนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนต้นถ้าใครจำได้ออกซิเจนที่ทิเบตเนี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเล5 กิโลเมตร คนลงเคลื่อนไปช็อกนะครับ ช็อกเพราะว่าออกซิเจนเลี้ยงสมองไม่พอ ร่างกายปรับตัวไม่ทัน เนี่ยเสร็จแล้วถั่งเช่ามันอยู่ที่นู่นพอมากินในพื้นดินมันไปเพิ่มออกซิเจนในร่างกายถึง 40% เนี่ยทำให้นักกีฬามีความอดทน มะเร็งถึงได้กลัวไง ถึงได้บอกนะครับแล้ว พวกเราโชคดีนะครับที่เข้ามาอยู่ในแวดวงของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีคุณภาพอย่างเซนติก้าเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองเนี่ยมันได้เปรียบคือหนึ่งเนี่ยมันไม่ต้องป่วยไงความเจ็บป่วยเนี่ยไม่ใช่ของจำเป็นนี่ใช่ไหมมันไม่ใช่ของจำเป็นคือหมดอายุขัยตายไปเลยก็ได้นะครับนอนวันนี้พรุ่งนี้ตายโอเค นะอันนั้นสบายใช่ไหมครับหมดอายุขัยก็ตายไปเลยไม่ต้องเจ็บป่วยก็ได้ นะครับคนมีสติปัญญาเนี่ยเขาต้องอย่างนี้ครับต้องหาวิธีการป้องกันตัวเองคนโบราณเนี่ยพวกหมอแผนไทยพวกอะไรเก่งๆเขาจะกินยาอายุวัฒนะกัน นะครับพวกเราก็มีครับยาอายุวัฒนะชั้นยอดเลยกินแล้วอายุยืนด้วยเนี่ยครับถั่งเช่านี่แหละ เสร็จแล้ว ค่ารักษาพยาบาลสมัยนี้ทราบไหมครับว่ามันแพงขนาดไหน นะครับปอ70 วันเสียไปเท่าไหร่ครับ ใช่ไหม บางคนก็ว่า18บางคนก็ว่า36นะครับก็ไม่รู้ว่าจริงขนาดโรงพยาบาลรัฐนะครับ ใช่ไหมครับถ้าไปเอกชนสงสัยเป็นร้อย นะครับ เนี่ยครับ ขนาดโรคปอด อย่างมะเร็งเหมือนกันนะครับมะเร็งเนี่ยรักษากันจริงๆนี่10 ล้านเอาไม่อยู่ ใช่ไหมครับ บางคนว่าอาหารเสริมแพงนะครับมากินบล็อกค่า กินถั่งเช่ากล่องละ 1,000 2,000 บอกแพง นะครับคุณลองป่วยดูสิแล้วไปรักษาพยาบาลดิ นะครับแล้วคุณป่วยแล้วคุณต้องมานอนเจ็บนอนโอ้ทุกข์ทรมานคิดมากอีกจะตายไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันเทียบกันไม่ได้เลยค่าของชีวิตค่าของความเจ็บป่วยกับเงินที่เราคิดว่าเราสะสมเพื่อตัวเราเองเก็บเงินไปไหนอะใช่ไหมเราสะสมเหมือนหยอดกระปุกสุขภาพเพื่อตัวเราเอง นะครับ โอเค